ก่อนอื่นนะคะเราก็จะทำฐานนะคะแล้วก็จะใช้หัวเบอร์หนึ่งศูนย์สี่นะคะเราจะใช้คีมบีบด้วยนะ ตัวนี้นะคะก็จะมีฐานสองชั้นนะคะฐานแบนกับฐานกลมเล็กๆด้านบนนี้นะ เราก็จะทำตัวด้านในก่อน ทำลงมานะคะแบบนี้ ลงมาเรื่อยๆ ประมาณ สี่ถึงห้า อันเนาะ ไปด้านข้างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ทำปิดตรงนี้ขึ้นมานะคะ นี้นะคะ ตั้งเล็กๆนะคะไม่ต้องแล้วก็ห่างกันนิดนึงสูงกว่าอันนี้นิดนึงนะคะ สูงหรือเท่ากัน จึ๊บอืม เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำฐานด้านล่างนะคะ สับหว่างตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะเราก็จะ หงายมือออกมานิดนึง ขึ้นตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็หงายลง นี้นะคะ นี่ก็เหมือนกัน สับหว่างอีกท่านหนึ่ง หงายออกนะคะแบบนี้ อพอทำเสร็จแล้วเราสับหว่างด้านล่างเหมือนกัน แบนมือออก เอียงหัวนะคะมาทางหาเราเนี่ยนะ ให้เขาบาน กลีบเขาบานออกนี้แบบนี้นะคะ เนี่ยซ้อนกันนิดนึง นี่ก็เหมือนกัน กลีบเขาจะคนละชั้นกันนะทุกคน แบบนี้นะคะเห็นสังเกต สังเกตกลีบนะคะเขาจะ ขาดขาดแบบนี้นะคะ จัดช่อขึ้นไปแต่งขึ้นไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ อีกอันหนึ่งตรงนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะเป็นชั้นๆลงมานะคะแต่จะเป็นช่อขึ้นไปนะ เนี่ยจะเป็นช่อขึ้นไป ตรงนี้อีกนิดนึง อ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่งให้เขาเป็นพุ่มๆขึ้นไปนิดนึงนะคะ อ่าแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะใช้นะคะ หัวเบอร์สามห้าสอง กลีบบางๆเราเลือกตรงไหนก็ได้นะคะที่ อาจจะแหว่งบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะแบบเล็กลงบ้างอะไรเงี้ย ที่ไม่สวยเราก็ใส่ ใบเขาได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ